ไม่รู้ว่าลืมลืมแล้วทำยังไงไม่รู้เดี๋ยวให้แอดเข้ามาในดิสก็ได้
เออต้องเอาก็ถ้าง่ายๆก็ตรงไอ้ลงทะเบียนผู้เล่นอ่ะก๊อปไปเลยแล้วก็แค่เพิ่มว่าส่ง quest
อ๋อ
ก๊อปก๊อปตรงชื่อลงทะเบียนเลข Steam อะครับ
ปลดล็อก quest นี่ใช่ไหม
ในห้องส่ง quest อ่าแล้วก็แล้วก็ไปส่งเนี่ยไอ้คนล่าสุดอะแจ็คเกิลน่ะ
ในห้องไหนห้องส่ง quest เนี่ย
ห้องของ quest เหมือนกันครับไอ้คนชื่อแจ็คเกิลน่ะค้างค้าง
โอเคโอเค
ประตูเปิดเอง
นี่แอดมินแอดมินทั้งนั้นเหรออยู่เนี่ย
ชื่อเอ้ยนี่ไงคนจ่ายตังค์มาแล้วนี่ไง
นะจ่ายตังค์เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่เอาไข่มาส่ง
ทำอะไรกันคุณทำอะไรกัน
ไข่ไก่มาส่ง
มาถึงเก็บตังค์ผมแล้ว
ยืมตังค์เจ็ดพันได้ไหม
มีอยู่เจ็ดบาทเอาไหมครับ
ต้องต้องต้องไปทำอะไรอีกไหมครับมันเปิด quest อะไรนะ
นี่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 อ่า
เขียนเขียนเขียนส่ง quest ให้แอดหน่อยครับ
ก๊อปของไอ้แจ็คเกิลน่ะ
นี่
ใส่ชื่อตัวเองแล้วก็เลข Steam
แอดนูนเขาเขาสุ่มได้ตู้เหรอ
เฮ้ยใครสุ่มในตู้วะ
เฮ้ยมีแล้วเหรอ
เออใครใครสุ่มในตู้อะ
ตู้เหรอ
ตู้อะไรอ่ะ
ตู้เก็บของ
อันอันนั้นบ้านแอดมินไม่ใช่เหรอแอดมินมีอยู่แล้ว
<laughs> ตู้เย็นตู้เย็น
เรียบร้อยฮะ
ไหนไหนตู้เย็นขอดูหน่อยดิ
นู่นห้องครัวร้านค้า
เอ้ยคนใหม่มาเติมเหรอไม่เคยเห็นชื่อ
มันมีตู้เย็นใหม่ด้วยเหรอ
นี่ไงตู้เย็น
นี่ตู้เย็น ข้างในเป็นเตาอบ
ในเตาอบ
นี่นี่มันตู้เย็น เอ็น พี ซี นี่นะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ นี่ในกระชา
ถ้าคุณอยากสบายเติมสักร้อยหาเงินเติมน้ำมันก็นะผ่อนอยู่เช้าเยอะแล้ว หลักซีเรียสเรื่องน้ำมันนี่แหละอย่างอื่นไม่ซีเรียสเลย ถูๆได้ใช้ได้
ซื้อพิซซ่าได้นะชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาท
ไปนอนแล้วนะพรุ่งนี้เจอกันนะ
เอาได้ครับได้ครับเอามาห้าชิ้นเลย
โอเค
มา
จ่ายแน่นะ
นะ
มาจ่ายแน่นะ
เอาใจดีเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเขาก็มากราบตามอีกโธ่ อายสาวหมด
ทำไมเสียงแอดเบาจัง
ต้องไปอยู่ใกล้ๆเขาดิ
ขี่รถกลับบ้าน
คนนี้คนนี้คนนี้
ไม่มันกลับไม่ได้ดิมันเมาจะขับกลับยังไง เดี๋ยวเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์ยุ่งประกัน
เอาเขาไม่ได้ใส่แหลกข้างหลังให้เหรอหรือว่า
ไม่มีไม่มี
พรุ่งนี้เข้ามาเนี่ย
ไม่หายอ่ะ ก็เนี่ยในในกองไฟเนี่ยเห็น
พิซซ่าใหม่ไหมครับ ทำทำใหม่ไหมเนี่ยหรือว่าค้างคืน
ทำเมื่อคืนน่ะ
วิ่งกลับบ้าน
โอเคโอเคครับ
อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งยังเก็บไม่หมด
มืดก็มืดเมาก็เมาฝน
โอ้โอ้โอ้ไฟไหม้ขา
ตกด้วย รถแฉลบ
ห้าชิ้น
โอ้ยคนเมาเหยียบไฟ
ห้าชิ้นแล้ว
อุบัติเหตุ
แถมให้อันนึงนี่ไง
สาม
อ๋อแถมแถม
ปั่นจักรยานมาพวกเนี้ย
เอาไปแบ่งเพื่อนด้วย
อ่าได้ครับขอบคุณมากครับ
เชื่อดิถ้าจะเมากลับน่ะ
มันโอ้มันสี่ทับสี่เลยดีกว่า คาร์โบไฮเดรตเกือบร้อยอ่ะ
เนี่ยบอกเอามอเตอร์ไซค์ไปขายให้
ใช่ผมเลยบอกให้คุณไปซื้อสามร้อยเอง
โคตรอ้วนนะคาร์โบไฮเดรต
ไอ้ชุบครับช่วยจูงรถไปบ้านหน่อยครับ
ไม่ครับก็จะคุณจะปั๊มไงอะไร
ไปครับ ไปยัง
เอาได้แล้วเหรอปะแล้ว
จูงไปก็ได้ครับ
ได้แล้ว
จะปั้นกล้ามมาควรจะซื้อครับ
รถเหรออ๋ออยู่ไหนวะ
นี่
เอานี่
บ้านแอดหน่อยดีกว่า
เราจะไปหาแหลกจากไหน
เอา
คุณหล่ออยู่
หาตังค์ซื้อ
คุณหล่อยังอยู่ใช่ไหม
สี่หมื่นหาตังค์ซื้อ
ซื้อที่แอดเหรอ
ที่แอดใช่
ไม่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 ได้หมายถึงว่ากล่องใส่เหรอ
ใช่
กล่องใส่ซื้อเอาโพสครับ สามหมื่นสี่หมื่นอ่ะ เดี๋ยวก็หรือหรือซื้อกับผู้เล่นก็ได้แต่ถ้าซื้อกับผู้เล่นก็คงจะประมาณสามหมื่นเนี่ยแหละ
หรือหรือไม่ก็หมุนกาชา เราได้เงินสักแสนนึงไปซื้อ
เอาแล้วพี่ที่หมุนกาชามาได้อะไรมาบ้างได้คุ้ม
มีมันมีหมดทุกอย่างมีรถมีตู้เย็นมีแหลกมีอะไรมีหมดเลย มีปืนมีอะไรได้หมดเลย แต่ต้องหมุนทีละทีละร้อยนะ มัน
ได้เท่าไหร่อ่ะ
มันได้สิบห้าครั้งอ่ะฟรีห้า ร้อยหนึ่งหมุนได้สิบครั้ง
แล้วก็ฟรีห้าครั้ง
ฟรีห้าครั้งเป็นสิบห้า มันเปิดไฟหน้าได้ไหมเนี่ยเนี่ยคันเนี้ย
ได้ ผมไม่เปิด
เออได้
ได้ยินได้ชัดชัดชัดไม่เบาไม่เบาเมื่อกี้ผิดคน
อ่ะอ่ะ พิซซ่าสองชิ้น เดี๋ยวผมไปใส่ตู้เย็นนะพิซซ่า
ไม่เอาผมเดี๋ยวไปยัดไว้ตู้เย็นเหมือนเดิม ผมกินแค่ทูน่ากับผัก
อ่านอยู่ในบ้านแอดมินเนี่ย
โอเคครับ เจอกัน
ครับเจอกันครับ
ไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวมาอัพบ้านให้เสร็จ เวลสอง
เล่นบ้านไอมินเดือนแป๊บนึง
อุ้ยเหล็กน็อต
แอดอีเวนต์ต่อยนี่
เยอะ
เสาร์อาทิตย์นี่เหรอ
เจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
เออ ไซตามะทำงานที่ไหนไซตามะ ลูกปันสุกจริง
เขาทำยังสนามมวยอะ
ๆยัง
ยังอ่ะ ไปต่อยที่อันนั้นได้ไหมสเตเดียมอ่ะ
ผมว่าได้ผมผมว่าได้ไปต่อยสเตเดียมอ่ะเขาไม่น่าทำหรอกเพราะมันมีอยู่แล้วนี่ เออว่าคุณมาเปิดได้รถแซงหน้าเขาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไอ้เฮียมีบ้านคนอยู่ตรงนี้ว่ะ
ตรงไหน
อยู่ตรงเส้นดำน่ะเส้นดำเกือบถึงบ้านแอดมินน่ะ เส้นดำก่อนถึงเส้นเหลือง สี่คูณสี่
อ๋อไอ้นั่นแหละมันหายไปอาทิตย์นึงแล้วครับ
ไอ้ไอ้บ้านสี่คูณสี่ชั้นเดียวนี่นะ
ที่มันที่มันมีบันไดมันมีหลังคาโล่งๆอันหนึ่งใช่ไหม
<laughs> มันเป็นบ้านสี่เหลี่ยมอ่ะ
ใช่ มัน
หายไปแล้วเหรอ
ผมมาหา น่าจะเห็นมันไม่ขยับเลยครับรถอะไรอยู่ที่เดิมเลยมาอาทิตย์หนึ่งอะ
โอ้
บ้านนั้นคุณปุ้ยเป็นคนเจออะ เจอตอนวันที่เราย้ายเลยอะย้ายบ้านอะ ใครใครได้เตาใครได้เตา นี่เหรอ อ๋อเมื่อกี้เหรอที่มึง
เขากำลังเปิดรถอยู่ครับ เอ๊ะหนุนรถเขาได้อะไรสืบมาหน่อย
โอ้ยทั้งเตาทั้งรถทั้งคิวบ็อก ก็ได้เงินด้วยนี่แจ๋วเลยนะ
เตาทั้งรถทั้งโอ้โห
จะขี่ก็ขี่งั้นงั้น
อ้าวฝนหยุดแล้วเหรอ จะเนียนเขา
เขา
หน่อย
เขาเขาเขาเล่นนานแล้วไม่ใช่เหรอไม่เห็นไม่เห็น
มาเป็นน้ำตกเลย
ไหนดูดิ
ได้เครื่องบินด้วยโอ้โห
เฮ้ย
ได้เครื่องบินด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหโหดจัด
เอาเอา
มา สาเอาใช่ใช่ใช่สาวคนนี้ไหมเนี่ยที่ที่คุณเลี้ยงเขาเนี่ย
โอ้มือทองจริงๆ เกินไป
แลกแลกกับบะแล้ว
มือทองจริง
อันนี้เล่นมานานแล้วมั้งใช่ไหมผมว่าอาจจะไม่
ไม่คุ้นชื่อเลย
เขามามาเขามาก่อนคุณหรือเปล่าก็กลับมาออน
โอ้โห ได้แต่แก๊ส
สงสัยครับ
เขาตีเดียวกับใครอะแคทเธอรีนอะ
โอ้โห แก๊งสาว
แก๊งสาวโอ้ย
ใช่
ของจัด แม่เตาแม่กระบะ
โอ้โห แสบตาว่ะ
เอาคุณเฟรมมาซื้ออะไร ซื้อข้าวอีกไหม
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว
มีหนมไหมมีหนมให้ซื้อไหม
มี
อาจารย์พิซซ่ามีอะไรอีกบ้างครับ
มีขนมด้วยอ่ะ เปิดให้ดูอ่ะ
พี่เกียรทำอาหาร
อันนี้มันไม่ใช่คาเฟ่มันร้านหมูกระทะแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เขานามสกุลเดียวกันเหรอ
ฮะ
คนชากับเอ็ดหนุ่มละ
อ่า
เอาผัวเมียกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงเหมือนกันไหมเนี่ย
เออเขานามสกุลเดียวกันน่ะ
พี่น้องอ่ะ
ผมไม่ถูกอ่านผิดปะวะ
อ่าคนที่ได้เครื่องบินเมื่อกี้ใช่ปะ วี ดับเบิลยู เอ็ม ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เขานามสกุล
บ้านเขาอยู่ตรงบึง บี สอง
บึงปีสองเหรอ
บ้านอยู่ตรงบึง บี สอง นั่นน่ะ
อ๋อไอไอบึงรอบไปบ้านรอบๆบึงอะนะ
ใช่ใช่นั่นแหละฮะ คนที่ได้เครื่องบิน
อันละเท่าไหร่แอด
อ๋อมีลานจอดอยู่ก็น่าจะใช้ได้อะ
สองร้อยห้าสิบเท่ากัน
ครับได้อยู่แล้ว
โอ้ของโปรดเหมาเหมาอันนี้ได้ไหม
น้ำสามร้อยห้าสิบ
มันน่าจะมีระบบเทรดของแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อย่างละสิบเลยได้ไหมเนี่ยที่ขี้เกียจมาซื้อบ่อย
ไปไปได้ไปได้นอนละดึกละ
เอาอะไรบ้าง
โกโก้กับขนมครับ
ไปไปนอนดีกว่าไป
หยิบเลย
ไปเดี๋ยวนะแอดไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเอาเอาเอาโกโก้ห้าชาห้าเดี๋ยวตกใจว่าโกโก้กดโกโก้หายอ๋อ
เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่ เดี๋ยวมาใช้บริการใหม่
จ้าพรุ่งนี้เจอกัน ไม่จ่ายตังค์ก็โพสต์ประจานจ้า
นู่นน่ะตัวเหลืองๆนั่นจ่ายตังค์
ได้เลย
<laughs>
เฮ้ยพลังงานสองพันเลยเหรอสองพันเอาสิครับ
โคตรโคตรพลังงาน กินแล้วมีพลัง
เอาคู่ขนมใช่ไหม
ใช่ใช่อย่างสิบชุด
สิบชุดสามพันห้าครับ
โอ้
เดี๋ยวนะผมขอดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอดูเลือกขนมอีกห้าชิ้นก่อนเอาไหนดีห้าชิ้นก่อนเอาไหนดีเดี๋ยว
อันนี้ อ๋อมีผลไม้เหรอ
แคลเซียมแคลเซียมอันนี้แคลเซียมเยอะว่ะเอากล้วยหอมแล้วกันกล้วยหอมแล้วกัน
ให้เขาเลือกให้ดิไปหยิบไปหยิบได้ไง
แอดนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางแป๊บ
ให้เขาเลือกให้ เอาเหลือแค่เราเหรอเนี่ย
ใช่เขานอนไปแล้ว
อันนี้คาเฟ่อะ
เอา เอาไปเอาไปเอาไปให้เด็กในบ้านกิน
มันน่าจะมีมีมอสมีอาหารมี อาหารไทยนะหมูกระทะอย่างเงี้ย
โอเค สามพันห้าใช่ไหมแอด เท่าไหร่นะ
ใช่สิบจุดสามพันห้า ครับ อยากกินอะไรไหมสั่งแอดได้นะเดี๋ยวแอดทำไว้ให้
เอาทำเหรอ มีมีเมนูพิเศษไหมครับเมนูเนื้อ
โยโอ โยลงเงินกับเงิน
ขอขอเมนูโปรตีนแบบเต็มพิกัด หนึ่งเมนูครับ นั่งรอได้
ได้เลยแป๊บนึง
เอามาสองจานเลยมาเลยมาก็มา
อ๋อพิพิเศษด้วยนะฮะ
แอดบอกกูจะนอนแล้วกลับไปได้แล้ว กลับไปได้แล้ว
เติมสิบ สิบเตา เตามันก็สองหัวนี่ใช่ไหมเตาสองหัวสี่หัว
สอง
สี่หัวมั้ง
สอง
สอง
สี่สองสี่
น่าจะสี่ป่ะ
ดูแอด แอดนี่ไงแอดมีเตาเนี่ยสี่หัว
อะไรเตานี้ก็ทำ quest อาหารคล่องนะ
มันมันเป็นเตาอบด้วยนี่
แต่ตู้เย็นใส่ได้เยอะจริง เหมือนลังเลย
นั่นแหละผมผมเลยผมเลยอยากได้ตู้เย็นไอ้เตายังไม่เท่าไหร่
เสียงเลยตึ้งตึ้ง
ผมส่งเฟซนี่อีดิ
ลงทะเบียนตัวละครที่ดีซีนะจ๊ะ
เดี๋ยวเมื่อแต่คุณไอ้นี่มันไม่ไม่น่าใหม่นะเสียงนี้นะ พอๆขนมไผ่เลยผมว่า
ผู้เล่นเก่าแหละแต่ว่ามาเล่นใหม่ มี โอ้ อันนี้มัน Barrett นี่หว่า ก็ได้ Barrett ได้
มันมีมัน เอ ดับเบิลยู ด้วยไม่ใช่เหรอมีเขาได้ เอ ดับเบิลยู ด้วย
อืม ได้รถ
ที่นี้ไม่คุ้นเลยอ่ะสงสัยเรื่องกันเงียบ
เขาเล่นเงียบจริง พี วี อะไรเลยโคตรเงียบเลย
เซิร์ฟนี้มันแบบเงียบอยู่ผมพยายามรับของเงียบเงียบเลยเนี่ย
คือหาของกันอย่างเดียวอ่ะไม่ไม่ไม่คอมมูอ่ะ
มันไม่มีคอมโมอ่ะมันแบบ คือต่างคนต่างอยู่อ่ะ ถ้าจะมีก็เจอแก๊งคนแมวคนหล่อเนี่ยแหละแล้วก็ลุงลุงฮีที่ยังพอคุยอยู่ กลุ่มอื่นเลยไปคุยก็ไม่คุย แก๊งหมาป่าแก๊งเด็กใหม่มั้งอูอีอาร์มั้งเขาจะไม่ผิดอ่ะคุยเขาก็ไม่คุยเดินหนีด้วย เศร้าไม่มีใครคบ
อะไรเนี่ย เอ้ย คีย์การ์ด คีย์การ์ดซื้อจากแอดได้ไหม
ผมว่าผมว่าถ้าเรารับแบบไม่ต้องไปรับในดิสแล้วผมว่ารับในนี้แหละมันไม่ไม่มีใครดูดิสหรอกว่า มีแต่แก๊งพวกนี้แหละดูดิส ผมที่ผมที่ผมพยายามถามถามคนอื่นว่าชื่ออะไรอยู่ไหนนี่คือผมก็ได้ไปคุยคุยของคุยของ หา หาข้อมูลแต่แก๊งแก๊งเงียบเงียบ
นี่ไงห้องพูดคุยนี่ไงใครทักมา โอเค ปาร์ตี้นะ
จานผมหายไปเลยไอ้เด็กคนนี้
ทำไมผม ทำไมผมเปิดตู้ ของเก็บของไม่ได้ครับมีใครเป็นบ้างครับ อ๋อ
ไม่วันนี้ผมว่าผมผมไม่ได้เปิดตู้ไม่ได้ผมบักหลายรอบมากเลยวันเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร
อืม
คือผมสร้างพื้นไม้ใช่ไหม แล้วมันค้างพอไปสร้างกำแพงปุ๊บมันมีทั้งพื้นไม้ทั้งกำแพงอ่ะ
อืม
ไม่รู้วันนี้บั๊กบั๊กเยอะมากไม่รู้เป็นอะไรต้องออกต้องออกเกมแหละรีไม่รีเซิร์ฟไม่หายผมออกเกมเข้าใหม่ไม่หาย
แอดทำไมร้านมันไฟสลัวสลัวเงี้ย
แอดบอกตั้งใจอยู่
มันมืดอยู่
เท่าไหร่เนี่ยแจ๊สองจาน
โอเค
ห้าร้อย
ของจานห้าร้อยเหรอ แต่เป็นเลี้ยงผมเลยห้าร้อย
จัดจัดไปครับ เดี๋ยวรอแอดเสิร์ฟ
ตัว
แอดกำลังเครียดว่ากำลังทำอยู่แอดบอกมึนหัวอยู่
ถอดหมวกก่อน
ตอนแรกผมใส่หน้ากากใส่อะไรไม่ใส่แล้วขี้เกียจมานั่งถอดนั่งกิน แอดคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย หลับแล้วเหรอ
อยู่บ้านครับ
น่าจะ ไปนอน
อ๋อเหลือแอดคนเดียวอ่ะกินกินแล้วกลับ
อ๋อแอดคนอื่นก็ยังอยู่
อ๋อ
เปิดกาชากันอยู่มั้ง
อ่ะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
กาชาทั้งวันนะ
จ้า
นี่ไงตีนี้เขาเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดอ่ะ ไม่แปลกหาไม่เจอ ห้าดาวไอ้ยังทำขนาดนี้แล้วเราจะทำขนาดไหนเนี่ย
ขอน้ำเปล่าสองขวดนะครับ
คุณไม่ได้พกขวดน้ำติดตัวเหรอ
ไม่มีไม่มีบริการที่ร้านอ่ะ
ใจต้องใจก่อนกินด้วย นี่ไงคุณหาน้ำเอามาให้จริงๆ
ไหน
นี่ไงน้ำ แอดที่เปิดเครื่องบินเขาเขาเล่นกี่คนอ่ะ
ใจ
ที่ไหนนะ
ที่ ที่เปิดเครื่องบินได้นะ
จำบาลายา
อ๋อที่นี้เขาเล่นกันสามคน
โอ้
โอ้
เข้าเข้าบ้างไม่เข้าบ้างน่ะ
น่าเห็นจำได้ว่าเห็นเล่นตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยมั้งน่ะเล่นตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยอ่ะ เหงาไม่มีใครเลยขายซื้อขายตลาดก็เงียบเศร้า เขามีมีแคทเธอรีน คนนี้
น่าทำแล้วตู้ออกมานะ
โอ้โห
จะมาเป็นตี
ตรวจสอบอาหารก่อน ไม่รู้แอดวางยาเปล่า
นี่ไซยาไนด์เองนิดนิด ไม่ถึงตายหรอก
แอนตี้ไบโอติก โอ้โห
แค่สลบแล้วตบซับเนี่ย
เออไม่มีลงทะเบียนกิจกรรมอาทิตย์นี้เหรอครับแอด
กิจกรรมอาทิตย์นี้เหรอเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแอด
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่อาทิตย์นี้ใช่ไหมผมนึกว่าต่อยมวยอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
ต้องลงทะเบียนด้วยไหม
แบบแบบน่าจะอาทิตย์นี้น่าจะยังไม่มีมั้งครับมีมั้งครับ
รอดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวแอดดูก่อน กิจกรรมปกติก็จะมีทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับ
กลัวแบบ อ๋อเปล่ากลัวแบบพานหันแล้วคนหันแล้วคนหามันจัดเวลาไม่ทันไงไม่ทันไง
อ๋อ
แบบครั้งก่อนครั้งก่อนแอดถ้าเขาไม่รู้กี่โมงกันไง <laughs> ก็เลยมาหาแอดมิน
ได้ได้ได้เดี๋ยวแอดประกาศ
ผมยังคิดผมยังคิดเลยว่าเอ้ยหกหกโมงคือเริ่มกิจกรรมเลยเพราะว่าหมดเวลาลงทะเบียนหมดเวลาลงทะเบียน
ไม่ใช่ปกติกิจกรรมจะเริ่มประมาณสองทุ่มอะค่ะเดเลทให้นิดๆถึงประมาณสองทุ่มครึ่งประมาณนี้
ผมผมมาใหม่เลยไม่มีไม่รู้ไงว่าเมื่อก่อนจัดยังไงกันเมื่อก่อนจัดยังไงกัน
อ๋อ ส่วนมากจะจัดทุกวันเสาร์อะค่ะ
โอเคขอบคุณครับแอดอร่อยมากๆไม่ไม่อ้วกใช่ไหมใช่ไหม ทีงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
นะ
ได้ครับ
ดึกแล้ว
เจอ
เดี๋ยว
โอ้ย
กันถ้าจะกินอะไรก็สั่งแอดไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเอาอย่างเงี้ย
ใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวไปสร้างสร้างบ้านเสร็จแล้วรีบนอนครับนี่ตีหนึ่งแล้วครับครับ
ได้ ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
ขับขับรถ
ได้เลย
ขับรถอะไรมา
เอ ที วี อ่ะ